ช่วงเช้าครับ ช่วงเช้าของวันที่ สิบเอ็ด นะครับ วันอังคารที่ สิบเอ็ด ตุลาคม สองห้าหกห้า นะครับ นกใหม่ฝึกต่อนะครับ นกเจ้าถิ่นมาอย่างดุๆนะครับ นกใหม่ฝึกต่อนะครับ เข้าพะเนียดครั้งแรกนะครับ มาดุๆครับ เรียบร้อยแล้วครับ ช่วงเช้านะครับ เก็บมาหนึ่งแต้มนกใหม่ฝึกต่อครับ หมานจริงๆครับ ตัวนี้ นกใหม่ฝึกต่อนะครับ เก็บมาแล้วครับ จับน้ำเยอะนะครับ น้ำเยอะนะครับ นี่เป็นบ้านจัดสรรนะครับ ซึ่งผู้คนกำลังเข้ามาอาศัยอยู่ครับ นี่เป็นน้ำนะครับ น้ำครับเก็บมาได้แล้วครับ นกใหม่ฝึกต่อนะครับ วันที่ สิบเอ็ด นะครับ สิบเอ็ด ตุลาคม สองห้าหกห้า นะครับ ไปยากนะครับ ต้องใส่รองเท้าบูทไปนะครับ น้ำครับ น้ำขังครับวันนี้ฝนตกเยอะน้ำขังครับ เรียบร้อยครับข้างบนนะครับ หมานครับหมานกับข้างบนนะครับ ดุจริงๆนะครับ นกเจ้าถิ่นตัวนี้ครับ ละแวกนี้มีนกหลิวตันด้วยนะครับ แล้วก็มีสามกุกซอนครับ ไม่รู้ว่าตัวไหนครับ ไม่ได้ยินเสียงขันนะครับ เข้ามาดุดุเหยียบพะเนียดแล้วครับ น้ำครับ น้ำเยอะครับ วันนี้มาแล้วครับ นกใหม่ฝึกต่อนะครับ วันนี้ครั้งแรกนะครับ ครั้งแรกมาแล้วครับ ข้างบนนะครับ ดุจริงๆครับ นกตัวนี้ เจ้าถิ่นตัวนี้ดุจริงๆครับ ไปยากหน่อยครับ เป็นน้ำ น้ำในข้างบนนะครับ ใช้เวลาไม่นานครับ ใช้เวลาไม่นานครับ เหยียบพะเนียดแล้วครับ เดี๋ยวข้ามน้ำครับ เป็นน้ำครับ ฝนตกเยอะน้ำขังครับ มาแล้วครับ นกใหม่ฝึกต่อนะครับ ต่อป่าเลยครับ เดี๋ยวลงมานะครับ เนี่ยครับ นกเจ้าถิ่นนะครับ เสียงออกกลางๆนะครับ ดุจริงๆครับ นะครับ ได้แล้วครับ นกใหม่ฝึกต่อนะครับ เอามาต่อวันนี้เป็นครั้งแรกนะครับ หมานแล้วครับ นะครับ คนบัวยังไม่เต็มนะครับ นกป่าตัวนี้แต่มันดุจริงๆครับ เดี๋ยวเอาก่อนนะครับ